สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเบิ่งเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง พอดีพระเอกลาวไปพ้อมา ลาวบอกว่าเห็ดอิหยังบุ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูเจ้าว่าซั่น เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเบิ่งเด้อค่ะ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ นี่ ช่วงนี้ก็ฝนตกแน่แล้วเด้อค่ะ สภาพก็ชุ่มชื้นแน่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแม่นเห็ดอิหยัง พระเอกลาวมาบอกจูลี่ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ทางขึ้นบ้านนี่พี่น้อง เบิ่งดู เห็นบ่ค่ะ นั่น คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดนางรมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นั่นน่ะ โอ้ย อยู่สูงเติบอยู่ตัวนี่พี่น้อง เห็นบ่ฮึ เดี๋ยว เบิ่งรอบๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งรอบๆ เบิ่งรอบๆ เอา อยู่สูงเติบบัดนี้ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ เห็ดนางรมอีหลีค่ะ แต่แฮ่งเฒ่าแล้ว นี่ เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้ว อันนั้นสูงค่ะ อันนั้นอยู่สูง สองดอกนั่นอยู่สูง พู้นข้างบนพู้นอีกดอกนึง อันนั้นก็สูงเติบแล้วค่ะ โอ้ย บ่แม่นสูงเติบ หมายถึงว่าอยู่สูงอยู่ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ พระเอกลาวขับรถผ่าน ลาวเหลียวเห็น ลาวเลยบอกให้จูลี่มาเบิ่ง บอกให้จูลี่มาถ่าย นึกว่าสิกินได้ นึกว่ามันบ่ทันได้เฒ่าค่ะ เฒ่าคักแล้วค่ะ เฒ่าคักแล้วพี่น้อง นี่เบิ่ง เห็ดนางรมเด้อค่ะ นี่ มันลักเฒ่าอีกแล้วพี่น้อง ลักเฒ่าอีกแล้ว เห็ดนางรมจูลี่นี่ เห็ดเผิ้งก็บ่ทัน เห็ดนางรมก็บ่ได้กิน ก็ซั่วสิเห็นเขา ก็ซั่วสิไปพ้อเขา เขาก็เฒ่าก่อนแล้วค่ะพี่น้อง จักแม่นพากันฟ้าวเฒ่าเฮ็ดหยังบุ <laughs> จักแม่นอยากเฒ่า จูลี่ยังแม่นบ่อยากเฒ่าค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เห็ดนางรมเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดนางรม อุตส่าห์ค้อนตามานำค่ะ มื้อนี้ ค้อนตามานำ บ่โชคบ่หมานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางขึ้นบ้านนี่ค่ะ เสียดายนี่เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นละสนะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> มาบ่ทันเขาอีกคือเก่าละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ เห็ดจูลี่ เห็ดนางรมเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดนางรม มาบ่พ้อ เอ้ย บ่แม่นมาบ่พ้อ มาบ่ทันคือเก่า เฒ่าคือเก่าค่ะ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปทางใด สิมีเห็ดหยังให้เฮาเบิ่ง <laughs> จั่งค่อยมาตามลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย